ราศีธนูทุกท่านวันนี้เราก็ต้องขอขอบใจทุกท่าน ที่ท่านได้เข้ามารับฟังในช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยกันถึงในเรื่อง ของดวงชะตาของชาวราศีธนูภายในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ นับตั้งแต่ในช่วงที่ ดวงดาวพระอาทิตย์นั้นจะเข้าสู่ในราศีสิงห์ในวันที่ 17 นี้นั้นก็ถือว่าเป็นดวงดีของชาวราศีธนู ท่านจะนึกอะไรจะทำอะไรในช่วงนี้ ท่านจะประกอบกิจการไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าจะเป็นในด้านของการค้าขายก็ดีในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ จะมีความสำเร็จอยู่เสมอ ในเรื่องของการงานและสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวท่านเคยมีเรื่องมีราวกับใครในครั้งก่อนนั้นแต่มาช่วงนี้ก็จะเบาบางลงเขาผู้นั้นก็จะไม่ค่อยสนใจอะไรกับเรา ไม่เหมือนในครั้งก่อนนั้นในครั้งก่อนนั้นก็คอยจะมีเรื่องมีราวกันอยู่ในเรื่องของมรดกอีกอย่างหนึ่งบางทีบางครั้งก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่ๆน้องๆหรือญาติพี่น้องเพื่อนฝูง อีกต่างหากในช่วงนั้นเราอาจจะมีคดีความเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะมีเรื่องมีราวบางทีบางครั้งก็ เจอหน้าเจอตากันก็เรียกว่าไม่ดวงไม่สมพงษ์บางทีบางครั้งนั้นก็ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในช่วงก่อนนั้นแต่ต่อจากนี้ไปก็สิ่งเลวร้ายเหล่านั้นก็จะเบาบางลงไปจะทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีความมุ่งมั่นและมีความมานะอดทนในเรื่องของการงานการงานที่ท่านทำนั้นบางทีบางครั้งนั้นท่านก็มีงานมากมายบางทีบางท่านนั้นต้องไปทำงานเรียกว่านอกสถานที่ก็มีบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะต้องเดินทางเช้าไปเย็นกลับก็มีงานของท่านก็มีอยู่มากมายบางทีบางครั้งนั้นทำแทบจะไม่ทันอาจจะต้องจ้างคนอื่นก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าโชคลาภในเรื่องของการงานการเงินนั้นก็มีให้ท่านทำอยู่เสมองานทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ท่านทำนั้นก็ล้วนสึกว่าจะเป็นงานที่ดี เป็นงานที่มีชื่อมีเสียงอีกต่างหากในเรื่องของการงาน บางทีบางท่านนั้นชอบทำงานเกี่ยวกับการ รับเหมาก่อสร้างอันนี้ก็ท่านก็จะมีงานเข้ามาอย่างไม่ว่างเว้น จะมีงานติดต่อเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานเล็กงานใหญ่ งานบางสิ่งบางอย่างนั้นก็มีงานเร่งรีบ บางทีบางครั้งนั้นท่านทำแทบจะไม่ทันก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานมารอเราดีกว่าเรารองานถ้าหากว่าเรารองานก็หมายถึงว่าเรายังไม่มีงานทำเราต้องรองานถ้าหากว่างานมารอเราแสดงว่าเรามีงานเยอะ เราทำไม่ทันงานถึงได้มารอเราเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนสิงหาคม ต่อไปนี้ชาวราศีธนูจะมีงานเข้ามารอเราก็ถือว่าเราเป็นคนที่โชคดีอีกหนึ่งราศีที่โดดเด่น ใครเห็นใครก็อาจจะอิจฉาตัวเราก็ได้ในเรื่องของการงานเรามีพร้อม บางสิ่งบางอย่างนั้นเราทำแทบจะไม่ทันก็มี ถ้าหากว่าบางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับรับราชการอันนี้ก็ถือว่างานของท่านก็ดีมีเจ้านายคอยสนับสนุนท่านอีกท่านทำอะไรไปก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดา ผู้ที่ร่วมงานอยู่ด้วยกันอาจจะมีการช่วยเหลือกันอีกต่างหากมีทั้งงานหนักงานเบาก็ขอให้ชาวราศีธนูนั้นจงตั้งใจทำงานของท่าน ในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็มีตามมาเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านมีใช้มีสอยอยู่ไม่ขาดมือท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไร ก็จะเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่านถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายก็ยิ่งดีใหญ่ในช่วงนี้ ท่านจะเปิดกิจการไม่ว่าจะเป็นงานร้านเล็กหรือว่าร้านใหญ่อันนี้ถ้าหากว่าเป็นร้านขายของท่านก็จะดี จะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่มากมายก็ถือว่าในเรื่องของการงานการเงินนั้นมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน ขาดเหลือในเรื่องของเงินทองท่านก็ไปพึ่งคนอื่นได้หรือว่าท่านเอ่ยปากขอร้องกับใครเขาผู้นั้นก็จะให้ความร่วมมือจะให้การสนับสนุนท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานถ้าบางทีบางครั้งนั้นท่านเบื่องานท่านอยากจะย้ายงานอยากจะไปหางานใหม่ทำ อาจจะไปได้งานที่ดีๆก็ได้ในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสที่เรียกว่าไปสมัครงาน ที่อื่นอาจจะมี งานที่เรียกว่าเขาว่างอยู่เขาก็จะรับท่านเข้าทำงานงานบางสิ่งบางอย่างนั้นที่ท่านทำอาจจะดีกว่าเก่าก็มีในช่วงนี้บางทีบางท่านนั้น ไปสมัครงานเขาไว้นานนานจนเกินรอในช่วงนี้ท่านอาจจะได้ รับข่าวดีก็ได้เขาอาจจะโทรมาหาท่านหรือว่ามาหาท่านบอกให้ท่านไปทำงานได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของโชคลาภนั้นก็ถือว่าดีมีอยู่ในช่วงนี้ การที่เรามีโชคมีลาภนั้นก็ขึ้นอยู่กับ บุญและวาสนาที่เราสร้างหรือว่าเราทำกันมาในครั้งคราวก่อนนั้นบางคนหรือว่าบางท่านนั้นก็ดวงไม่ดีบางทีบางครั้งนั้นก็ยังตกงานหรือว่ายังว่างงานก็อยู่ก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่า เกี่ยวกับบุญและวาสนาที่เราเคยทำกันมาในแต่ละคนนั้นก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็ได้ดิบได้ดีบางคนก็ได้พอมีพอกินพออาศัยอยู่ไปวันๆก็มี ก็ถือว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้นจะไม่ค่อยเหมือนกันขึ้นอยู่กับที่เราเคยสร้างความดีมาในช่วงก่อนนั้น แต่ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีธนูทุกท่าน ท่านจะประสบกับความสำเร็จจะมีความสุขในเรื่องของการทำงานหรือว่าในเรื่องของการเงินในเรื่องของโชคลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านก็พอมีบ้าง บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะได้โชคได้ลาภมาจากตัวเลขหรือว่าอาจจะได้มาจากคนที่อยู่ทางไกลอาจจะนำเอาโชคเอาลาภมาให้ก็เป็นไปได้บางสิ่งบางอย่างบางท่าน อาจจะได้เกี่ยวกับในเรื่องที่ดินมรดกหรือว่า สิ่งของเก่าๆนั้นที่บรรพบุรุษมอบให้ท่านอาจจะได้ในช่วงนี้ก็มีก็ถือว่าบุญและวาสนาจะนำพาในแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าฉันเกิดมาปีเดียวกับเขาแต่ทำไมฉันยังลำบากอยู่ก็เพราะว่าบุญและวาสนามันไม่เหมือนกันบางคนก็ไปดีบางคนก็ทำแล้วก็ยังพอมีพอกินก็ถือว่ายังดียังไม่ ยากจนเท่าไรในช่วงนี้แต่บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ชาวราศีธนูนั้นได้รับผลดีในช่วงนี้ก็มีหลายเรื่องหลายราวด้วยกันในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดี สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างสำหรับในเรื่องของ เพื่อนฝูงหรือว่าในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการเข้าใจผิดกันบางสิ่งบางอย่างอาจจะทำแล้วอาจจะต้องกลับมาทำอีกก็ได้เพราะงานทุกสิ่งทุกอย่างบางทีบางครั้งนั้นอาจจะทำไม่ได้ดังใจที่เราต้องการจึงทำแล้วจึงต้องเอามาทำอีกอันนี้ก็มีส่วนหนึ่งส่วนที่เราจะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งการทำงานร่วมกับลูกน้องอันนี้ก็อย่าให้ท่านไว้ใจลูกน้องมากนักถ้าหากว่าเราไว้ใจลูกน้องมากเกินไปบางสิ่งบางอย่างอาจจะงานไม่สำเร็จอาจจะทำงานแล้วอาจจะมีการผิดพลาดได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังถ้าหากว่าเป็นไปได้ให้ท่านคุมหรือว่าให้ท่านทำอยู่ใกล้ๆหน้าที่หรือว่าอยู่ใกล้ๆงานของท่านแล้วงานทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินไปได้ด้วยดีในช่วงนี้และอีกอย่างหนึ่งท่านทำอะไรก็อย่าใจร้อนให้ท่านใจเย็นๆก็ไว้ในเรื่องการคบหาปะหรือว่าพูดจากับคนภายนอกในช่วงนี้ท่านจะมีการเจรจาบ่อยครั้งบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะต้องไปพบคนหรือว่าไปพบเพื่อนฝูงในช่วงนี้บางทีบางครั้งท่านอาจจะต้องไปสังสรรค์กันตามงานต่างๆในช่วงนี้ให้ท่านระวังอย่าใจร้อนการพูดการจาบางสิ่งบางอย่างเราพูดดีเขาอาจจะคิดไปอีกทางหนึ่งอันนี้ก็ให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการหยอกล้อ บางทีเราหยอกล้อกับเพื่อนฝูงนั้นอาจจะบางทีบางครั้งเขาอาจจะนึกถือตัวขึ้นมาก็อาจจะเป็นเรื่องเป็นราวกับเราก็ได้ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นการล้อกันหรือว่าการเล่นกันอันนี้ให้ท่านระวังอย่าให้เกินเลยเกินเถิดไปมิฉะนั้นอาจจะมีเรื่องมีราวกันได้ก็จึงขอเตือนให้ชาวราศีธนูนั้นจงหมั่นระมัดระวังเอาไว้ในเรื่องของคนรัก ในช่วงนี้คนรักของท่านก็เอาอกเอาใจดีจะทำงานหรือว่าจะประกอบกิจการอะไรเขาก็ช่วยเหลือและเป็นคนที่คอยสนับสนุนในเรื่อง การทำมาหากินนั้นเขาก็ไม่เคยรังเกียจอะไรกับเราเราทำงานอะไรเขาก็ช่วยเราอยู่เสมอในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางทีบางครั้งนั้นท่านยังเป็นโสด ในช่วงนี้ก็ ยังอยู่ว่างๆไปก่อนยังไม่เจอเนื้อคู่ท่านอาจจะไปเจอเนื้อคู่อีกทีก็โน่นในช่วงของเดือน กันยายนโน้นอาจจะไปเจอเนื้อคู่ อันเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริง หรือว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมาเป็นเพื่อนกันก่อน และดูใจกันมาก่อน แต่พอตอนหลังๆพอเข้าใจกันดี ท่านอาจจะได้อยู่ร่วมกันก็เป็นไปได้ ในช่วงของเดือนกันยายนโน้น ก็ขอให้ชาวราศีธนูในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอการงานการเงิน สรุปโดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านฟังคลิปของเราแล้ว ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังฟังกันแล้ว ถ้าหากว่าเห็นว่าดีก็กดติดตามไว้ เราลงคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเจอและก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเคย ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา จงมีความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไร ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนาก็ขอให้ทุกท่านจงอายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนครับ สวัสดี